สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้น ในภาคเรียนที่สอง วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามคลิปที่หนึ่ง คลิปนี้ครูจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ วัสดุรอบตัวเรา ในหัวข้อที่หนึ่ง วัสดุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ วัสดุต่าง วัตถุต่างๆรอบตัวเรา มีหลากหลายชนิด บางชนิด เกิดจากการนำวัสดุ ชิ้นส่วนย่อยๆชนิดเดียวกันมาประกอบกัน บางชนิด เกิดจากการนำวัสดุชิ้นส่วนย่อยๆหลายชนิด ประกอบกันครับ ยกตัวอย่าง วัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยชนิดเดียวกันประกอบกัน เช่น ช้อนส้อมครับ ทำจากสแตนเลส เก้าอี้ไม้ ทำจากไม้ครับ ลูกโป่ง ทำจากยางครับ ต่อมาเป็นวัตถุที่ทำจากชิ้นส่วนย่อยหลายชนิดประกอบกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรรไกร ทำจาก เหล็ก โลหะ และพลาสติกครับ รองเท้าผ้าใบ ทำจาก ยาง ทำจากผ้าครับ รถจักรยาน ทำจากเหล็ก ทำจากยาง ทำจากพลาสติก รวมกันครับ วัตถุอาจจะ วัตถุ อาจทำจากชิ้นส่วนย่อยๆ ซึ่งแต่ละชิ้นมีลักษณะเหมือนกันมาประกอบกัน เมื่อแยกชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นของวัตถุออกจากกัน สามารถนำชิ้นส่วนเหล่านั้น มาประกอบเป็น วัตถุชิ้นใหม่ได้ครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับครูมอบหมายงานที่หนึ่ง ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือเรียนนะครับหน้าหกสิบเก้า และหน้าเจ็ดสิบครับ โดยวิธีการนะครับในสองหน้านี้ หน้าหกสิบเก้านะครับ ข้อที่หนึ่งจะเป็นการ เขียนคำถามสำคัญนะครับ ข้อที่สอง ให้นักเรียนตอบคำถามนะครับนักเรียนคิดว่ามีวัสดุเหลือใช้ใดบ้างที่สามารถนำมาประกอบเป็นของเล่นของใช้ นะครับอันนี้ก็ให้นักเรียน วงกลมล้อมรอบรูปภาพนั้นนะครับ การบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนบันทึกผลซึ่งในกิจกรรมนี้ เป็น การทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ไม้ไอติมนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องบันทึก การทำกิจกรรม เกี่ยวกับ วัสดุหรือวัตถุที่ ทำเป็นของเล่นของใช้ที่ทำจากไม้ไอติมนะครับ นักเรียนลอง คิด ออกแบบดูนะครับ หน้าเจ็ดสิบนะครับก็เป็นการตอบคำถามที่เกี่ยวเนื่อง มาจากหน้าหกสิบเก้านะครับ สิ่งของที่นักเรียน วาดและบันทึกในกิจกรรมนั้นนะครับสิ่งของนั้นประกอบเป็นของเล่นหรือของใช้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะทำเป็น บ้าน จากไม้ไอติมนะครับก็เป็นของเล่น บางคนอาจจะทำกระปุกออมสินจากไม้ไอติมก็เป็นของใช้ก็ให้นักเรียนติ๊กถูกไปนะครับ จากนั้นก็ตอบคำถามนะครับข้อสองข้อสามและข้อสี่ครับ เมื่อเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ